ท่านผู้ชมคะในสภาวะแบบนี้นะคะ ที่เราคนไทยเนี่ยอยู่ในประเทศกันหมดเลยนะคะ ทุกคนก็จะหาที่เที่ยวว่าเอ๊ะจะไปเที่ยวอะไรอย่างไรนะคะ วันนี้ทางรายการของเราค่ะจะแนะนำวิธีการเที่ยวที่เราออกแบบได้นะคะ แล้วก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ คือเป็นการท่องเที่ยวทางน้ำค่ะ ซึ่งเราเนี่ยมีเรือระดับไฮโซมากเลยนะคะ คือ Riva Express นะคะ ซึ่งเป็นเรือด่วนติดแอร์จุได้ถึง 150 ที่นะคะ แต่ในวันนี้เนี่ยคณะที่พามาเนี่ยเราก็อยู่ประมาณ 50 ที่เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าเรือก็จะติดแอร์เย็นฉ่ำและเราก็จะคุยกับทางบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาเพื่อออกแบบการท่องเที่ยว วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูว่าในการท่องเที่ยวที่ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง จากกรุงเทพนะคะ นั่งเรือเย็นฉ่ำไปเนี่ย เราไปไหนอย่างไรกันบ้างเราออกแบบยังไงนะคะ ซึ่งถ้าเผื่อท่านผู้ชมต้องการไปเส้นทางไหนอะไรอย่างไรเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะปรึกษาทางบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้พาไปชมนะคะว่าใน 3-4 ชั่วโมงเที่ยวเต็มอิ่มเนี่ยอิ่มจริง ๆ ด้วยค่ะ เราไปไหนอย่างไรกันบ้างนะคะ
จุดเริ่มต้นของทริปนี้เราจะขึ้นเรือกันที่โรงแรม Riva Seya Bangkok โดยมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี จะใช้เวลาเดินทางกันประมาณสัก 45 นาที ทริปนี้เป็นทริปที่เราจัดให้กับทางนิสิตเก่าขอนแก่นรุ่น 10 นะคะ กว่า 50 คน ก็ได้รวมตัวกันมาตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะเดินทาง เมื่อขึ้นมาบนเรือก็จะได้รับการต้อนรับจากพนักงานของบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยา มีการบริการอาหารเครื่องดื่มระหว่างเดินทางนะคะ ซึ่งในทริปนี้ก็พิเศษหน่อยคือมีการไปซื้อปาท่องโก๋ของการบินไทยมาบริการให้ได้ลิ้มลองกัน และมีคุณธีรนันท์ช่วงพิชิต วิทยากรจากชมรมสยามทัศน์ มาเป็นผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับสถานที่สำคัญตลอดสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตลอดการเดินทาง
พี่ๆพอจะทราบไหมครับทางไหนคือฝั่งธนครับ ฝั่งนี้ฝั่งธนฝั่งธนเป็นฝั่งตะวันตกหรือฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาครับ แสดงว่าคนฝั่งธน <laughs> ทางฝั่งธนเป็นฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
คุณผู้ชมจะได้เห็นวิวทิวทัศน์อันสวยงามสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ได้เห็นวิถีชาวบ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นการสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมที่ก่อให้เกิดชีวิต วิถีความเชื่อ การประกอบสัมมาอาชีพที่แตกต่างกันออกไป หลายปีที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะคะ จากย่านเก่าก็จะเหลือเพียงร่องรอยความเจริญในช่วงสมัยรัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 กลายเป็นย่านที่ขับเคลื่อนวิถีชีวิตในแนวใหม่และความคิดสร้างสรรค์ ผลิดอกออกผลเป็นร้านค้า ร้านอาหาร แกลเลอรี่ โฮสเทล ร่วมสมัยที่ก่อตั้งโดยคนรุ่นใหม่ ถัดมาก็จะเป็นวัดเขมาภิรตาราม ราชวรวิหาร ซึ่งตั้งอยู่บนฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ถัดมาจากวัดเขมาภิรตารามก็จะเป็นหอนาฬิกาท่าน้ำนนท์ นาฬิกานี้ได้จัดสร้างขึ้นในปี 2500 โดยที่กระทรวงมหาดไทยในอดีตเนี่ยนะคะ ได้ตระหนักถึงวัฒนธรรมการตรงต่อเวลา ก็มีหนังสือขอให้พิจารณาตั้งหอนาฬิกาสาธารณะขึ้นในเขตเทศบาลเมืองนนทบุรี เพื่อประโยชน์แก่ประชาชนได้ดูเวลา หอนาฬิกาเนี่ยจึงเป็นศูนย์กลางของการนัดพบและการค้าขายของชาวนนทบุรี ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ ตลอดการเดินทางนะคะ ก็จะได้เห็นความงดงามและรูปแบบของสะพานที่แตกต่างกัน เช่น สะพานพระราม 8 สะพานกรุงธน สะพานพระราม 7 สะพานพระราม 5 และสะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์ ถ้าเผื่อว่าท่านผู้ชมได้เดินทางตอนกลางคืน สะพานเหล่านี้ก็จะมีการประดับไฟ จะเห็นถึงความสวยงามมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการล่องเรือเที่ยวของเราในวันนี้ ต้องบอกว่านี่ยังเป็นแค่ทางผ่านของจุดหมายปลายทางของเราเท่านั้น การล่องเรือในทริปนี้ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเลยนะคะ เราจะแวะไปที่ไหนยังไงติดตามกันในตอนหน้าค่ะ